เอาละสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยฮะ วันนี้โอ้โห มากับตัวลำแรงตัวใหม่ของพี่ดอนนั่นแหละเพิ่งออก ซี บี อาร์ พันสาม อาร์ นะเดี๋ยววันนี้ไปลองลอง ลองกันแบบขำๆนิดนึง พอพอเป็นวิธี ว่ารถใหม่ไอ้นี่ มากับพี่ดอนแล้วก็กับน้องเอเคซี่ไบเกอร์นะสายดราม่านะ ไปก่อนเลยพี่ดอน ไปขี่ตามดูความเท่หน่อยดิ ดูนี่มันจะแรงสมคำล่ำลือหรือเปล่า ซี บี อาร์ พง ซี บี อาร์ พันเอาเต็มที่นะพี่ออกเกียร์ไหนเกียร์หนึ่งหรือสอง สองอันนี้หมดแรงสุดเลยใช่ปะ หมดแรงสุดแล้วนะ ไปเลย ผมใช้โหมดสองแล้วกันนะโหมดหนึ่ง ขี่ไม่ไหวเนาะมัน ล้อมันลอยเดี๋ยวจะ เทรงเตรงเอา ลองดูว่า ซี บี อาร์ พันเฮ้ยเชี่ยรถรถตัวจริงหล่อแล้วก็ เบามากเลยนะผมยังไม่ได้ลองขี่นะเดี๋ยวว่าจะไปลองขี่ด้วย พอดีได้ ซี บี อาร์ พันมา สาม อาร์ คือรถ รถมันเท่ฮะ ซี บี อาร์ พันตัวใหม่ อยากได้ด้วยว่ะเดี๋ยวไปลองถ้าติดใจกูซื้อเลย เห็นพี่ดอนบอกว่าแรงมากนะ ผมก็ไม่รู้ว่าแรงมากนี่แรงขนาดไหนแต่ เท่าที่ผมรู้มาอันนี้ฟังจากคนอื่นแล้วเขาบอกว่าซื้อรถแรกๆอ่ะ Honda ปลดมาให้แล้ว อันนี้คันนี้ก็น่าจะปลดมาแล้วนะ ผมว่าหมายถึงก็ น่าจะสักร้อยเก้าสิบแรงม้าอะไรพวกนี้น่าจะน่าจะได้เพราะเห็นพี่ดอนบอกโคตรแรงเลย เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวลองขี่ให้ดูแล้วกัน คลิปนี้เอานี่ไปก่อน นี่ผมอยู่เลสโปรสองฮะ เลสโปรหนึ่งวันนั้นกระดกไอ้เหี้ยเสียวเลย เลสโปรสองบิดยังไงก็ไม่ลอย เดี๋ยวไปลองเส้นนู้นนิดเดียวพอเอาแค่รู้สักเกียร์สองเกียร์ก็พอ โคตรหล่อ เชี่ยหล่อว่ะ โคตรเท่เลย อยากได้เลยฮะ แต่ว่าก่อนอื่นบอกกันนะว่าอันนี้มันรถเดิมนะ รถผมรถทำแล้ว แล้วถ้ากูแพ้นี่กูกูหมาเลยอะ ลองคำถามให้รู้ให้รู้ให้รู้ จริงๆมันไม่ควรหรอก นั่นแน่สอนคนอื่นแต่กูกูทำเอง เท่ชิบหาย เอ้าลูกดับเครื่องทำไมวะเนี่ย แรงไหมพี่ แรงปะ
ก็ก็พอตามได้อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปลองดูตรงถนนด้านนู้นนะ
เกียร์ไหนหนึ่งหรือสองหรือสองนะ
วิ่งเมื่อกี้มาเดี๋ยวเอหลงไง
อ๋อ
ก็เลยรอลองเอด้วยเลี้ยวขวาแล้วสุดอยู่ปั๊มปตทอยู่ขวามือ
แต่น่าจะแรงนะตัวนี้ผมก็เพราะว่ามันพัฒนาใหม่หมดเลยเนาะ ก็น่าจะเอาเรื่องอ่ะดูจากทรงแล้วอ่ะ <coughs> โอ้ยเสียงโคตรหวานเลยว่ะท่อเดิมนะเนี่ยแต่ท่อเดิมมันเป็นราคามาแล้วนะ อาคาปวิกมาแล้ว เท่าไหร่นะสเปคมันสองร้อยสิบเจ็ดม้าป่ะ ที่ผมเห็นนะถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ถ้าใส่เลสเลสคิดของมันน่าจะโอ้โหแรงบ้าไปเลยอะ ซี บี อาร์ พันตัวเนี้ย ไอ้ที่โล่งๆกันดีกว่าครับ ธรรมดาไปก่อน อ่า โอ้โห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  โอ้ เอสพันเวลาขี่รอบตึงๆแล้วมันสั่นนะ ไม่รู้จะแก้ไงต้องเปลี่ยนตุ้มอ่ะผมว่า นี่มันสั่นมากเลย คันมืออ่ะถ้าไม่ใส่ถุงมืออ่ะ อ่าคัน โคตรมันเลย เดี๋ยวสองนะ เดี๋ยวสองนะ เดี๋ยวลองให้พี่อดอนเดี๋ยวลองให้พี่ดอนออกก่อนดูฮะ พี่ดอน เดี๋ยวพี่ออกก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ออกไปเลยเดี๋ยวผมตามเอง ตรงนี้มืดนะ เดี๋ยวซดน้ำมันพวบๆเลยว่าขับอย่างนี้ โอ้ ไม่ไหวนะอันนี้พูดจริงไม่ได้อวยเอฟพันนะแต่ว่าอันนี้มันรถทำอันนี้มันรถเดิมฮะ ต้องรอ ซี บี อาร์ พันทำ เดี๋ยวผมไปลองดู แล้วถ้าชอบซื้อเรามาทำแล้วเดี๋ยวมาลองอีกรอบ ไหวปะ สู้ไม่ไหว ต้องเอารถทำกับรถทำนะ อันนี้ แค่ขี่เล่นๆนะ ไม่ได้แบบเอาจริงจังอะไร เดี๋ยวดราม่ากันอีก โอ้ยเสียง เสียงโคตรหวานนะ ซี บี อาร์ พัน เดี๋ยวผมไปลองดู ว่ามันแรงหรือเปล่า แต่ดูอย่างตรงแล้วแรงแหละ อันนี้รถเดิมปลดกล่องแล้วนะ แต่ยังไม่ได้แฟด ส่วนผมก็รถแฟดแล้ว มัน มัน มันวัดกันยาก ต้องเอารถแฟดแล้วเอาแฟดแล้วนะ มาลองกันนะ แต่จากที่ได้ยินคนที่ ขี่หลายคนนะเขาบอก ซี บี อาร์ พันคัน ปีเนี้ยปีปีใหม่เนี่ยมัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ต้นมันจะไม่ค่อยมีต้องใช้รอบหน่อย คล้ายๆประมาณ feel ประมาณ อาร์ หก อ่ะผมว่า แต่ขี่สนุก ถ้า feel แบบ อาร์ หก อ่ะ เมื่อกี้ลองให้พี่พี่ดอนออกก่อนด้วยนะ หาไม่ไหวเดี๋ยวรอ ซี บี อาร์ พันทำ รอดูได้เลย ต้องมีแน่ในกลุ่มผมคันนึงอ่ะ ไม่ของผมก็ของไอ้บอสอ่ะ มันสวยนะ มันสวยมากอ่ะ เอาจริงๆ โอ้โหโคตรมันแล้ว ไม่ได้ขี่อย่างนี้นานมากแล้ว นานจนจำไม่ได้ ขี่จะไม่เป็นแล้วเนี่ย โคตรจะมันเลยพี่น้อง ว้า เฮียพี่มันไล่ขึ้นปะ
ก็มันมันก็ไล่แต่ของคุณมันเกินมาหมายถึง มันจะไปไล่ยังไงทันวะ
ไม่อันนี้มันรถทำด้วยแหละ
ไอ้นี่มันรถเดิม
อันนี้มันรถเดิมแต่ เออ
แต่สนุกอ่ะสนุกอ่ะคือมันมันไม่เหมือนตอนที่ คุณขี่อพีเดียกับผมขี่เอสพันที่คุณมันไปแล้วก็หายไปเลยอีนี่มันยังตามไปเห็นตูดแวบๆ
อ๋อ โอเคเดี๋ยวผมไปลอง
เอาไปเลยไปเลยไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพักก่อน โอ้แต่แรงนะผมเห็น โอ้แล้วเสียงโคตรหวานอะเสียงท่อเนี้ย
นี่ท่อเดิมว่ามี
เสียงแบบปี๊ดออกไปแบบ อื้อหือ
ใช่ใช่มันมีวาล์วมันมีวาล์วอยู่
ต้องโดน แต่งั้นวันนี้ เดี๋ยวผมขอไปลอง ซี บี อาร์ พันก่อน